สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Sungazing ค่ะ Sungazing นั้นคืออะไรนะคะ ชื่อก็บอกตรงตัวอยู่แล้วนะคะ ก็คือการจ้องมองพระอาทิตย์ แต่เป็นการจ้องมองพระอาทิตย์ด้วยตาเปล่าของเรานะคะ ซึ่งพลังงานที่เราได้จากการจ้องมองพระอาทิตย์นี้จะเป็นพลังงานชีวิตค่ะ เขาจะช่วยปรับสมดุลร่างกายและจิตวิญญาณด้วยวิธีการธรรมชาติ Sungazing นะคะ ก็คือการจ้องมองพระอาทิตย์ด้วยตาเปล่า โดยทำในช่วงเวลาที่ปลอดภัยเท่านั้น ในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นค่ะ ที่แสงไม่จ้ามากนะคะ ช่วงเที่ยงแดดแรงๆนี่เราจะไม่ทำนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสายตา เราจะทำในช่วงของพระอาทิตย์ขึ้นมานะคะ เริ่มขึ้นนะคะ ก็คือโดยปกติก็คือ 6:30 ถึง 7 โมง หรือว่าช่วงเย็นประมาณ 5 โมงเย็นถึง 5 โมงครึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนี้เขามีพลังมากเพียงพอไหม ไม่อ่อนมากเกินไปแล้วก็ ไม่แรงจนเราทนไม่ได้นะคะ มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะน้อมพลังงานแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ผ่านเข้ามาในตัวเราได้ค่ะ การทำ Sungazing นะคะ การจ้องพระอาทิตย์นี้เราจะไม่ทำกันนานนะคะ เราจะทำ จ้องพระอาทิตย์ประมาณ 3 นาทีเท่านั้นนะคะ โดยที่ไม่กระพริบตาหรือกระพริบตาให้น้อยที่สุดค่ะ ในระหว่างที่เราจ้องมองพระอาทิตย์ในช่วงแรกๆก็อาจจะรู้สึกว่าตาของเราอาจจะ มีแสงสีดำ เพราะว่ามันเป็นการ จอประสาทตาของเราอะค่ะ ก็จะสร้าง เกราะป้องกันมานะคะ เพราะเราก็จะรับรู้ว่าเป็นแสงสีดำ แต่พอเราจ้องไปนานๆ ตาของเราจะค่อยๆปรับเปลี่ยนได้อะค่ะ ปรับจอรับแสงได้ก็จะเป็นแสงสีอื่นมา เช่น แสงสีชมพู แสงสีส้ม แสงสีครามนะคะ บางท่านอาจจะเห็นพระอาทิตย์เป็นรูปหัวใจ รูปธรรมจักรหรือรูปอื่นๆนะคะ อันนี้ก็ต้องไปลองทำกันละกันนะคะ เพราะว่าแต่ละบุคคลเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปค่ะ การจ้องพระอาทิตย์นะคะ เป็นการใช้ประสาทสัมผัส นั่นก็คือดวงตาของเราอะค่ะ นำแสงผ่านเข้ามาในร่างกายของเรานะคะ ผ่านดวงตา เป็นการปรับจอรับภาพนะคะ กระตุ้นให้ตาที่3ของเราทำงานได้ดีขึ้น เป็นการเติมแสงสว่างให้กับเซลล์ในร่างกายของเราเองนะคะ และยังเป็นการเติมแสงสว่างให้กับระบบจักระ และระบบกายทิพย์ของเราอีกด้วยค่ะ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะยามเช้าจะกระตุ้นผิวหนังของเราให้สร้างวิตามิน D3 ขึ้นมา ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ทำให้เราแข็งแรงขึ้น และถ้าเราป่วยไข้ไม่สบายอะไรอยู่ เราก็จะหายเร็วขึ้นนะคะ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์จะไปช่วยชำระล้างระบบจักระทุกๆจักระของเราค่ะ ให้สิ่งอุดตันทั้งหลาย พลังงานลบทั้งหลายสลายหายไป และยังช่วยการทำงานของจักระต่างๆ ให้ทำงานได้เต็มศักยภาพมากขึ้น การทำ Sungazing นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมุ่งแต่การจ้องพระอาทิตย์อย่างเดียวนะคะ แต่ในระหว่างการจ้องพระอาทิตย์นี้ให้เราโน้มเอาแสงสว่างจากพระอาทิตย์เข้ามาสู่จักระต่างๆของตัวเราทีละจักระค่ะ ในจักระที่ 7 นะคะทำให้เราเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนค่ะ จักระที่ 6 นะคะ ตาที่ 3 ของเราต่อมไพเนียลจะถูกกระตุ้น เราจะรู้สึกว่ามีอะไรหน่วงๆอยู่ตรงจักระที่ 6 อยู่ตรงระหว่างคิ้วนะคะจักระที่ 4 ก็จะช่วยล้างพลังงานลบ คลีนล้างความทุกข์ ความเศร้า จะทำให้สามารถรับรู้ความรัก ความเข้าใจพลังแห่งความรักมากขึ้นนะคะ ความเครียดก็จะค่อยๆหายไปค่ะ การทำ Sungazing นะคะ เป็นการกระตุ้นต่อมร้อยท่อต่างๆในร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตฮอร์โมนต่างๆ เช่น เซโรโทนิน เมลาโทนินนะคะ ฮอร์โมนต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ฮอร์โมนแห่งความสุขต่างๆด้วยค่ะ พระอาทิตย์นะคะ เป็นผู้สร้างสิ่งมีชีวิตอย่างแท้จริง ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ก็จะไม่มีสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ แต่ว่าพวกเราถูกปลูกฝังให้กลัวแสงแดดค่ะ แต่จริงๆแสงแดดจะช่วยอัปเกรด DNA ของเรา อัปเกรดจิตใต้สำนึก และการเชื่อมต่อกับตัวตนของเราในมิติที่สูงขึ้น สุดท้ายนี้นะคะ ขอย้ำอีกรอบนะคะว่าการจ้องพระอาทิตย์ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ หลังพระอาทิตย์ขึ้นไม่เกิน1ชั่วโมงและก่อนพระอาทิตย์ตกดินค่ะ จะไม่จ้องเวลาอื่นนะคะ เพราะว่าจะทำให้สายตาเราเสียได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้เรื่องของการจ้องพระอาทิตย์หรือ Sungazing จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านที่จะช่วยดูแลร่างกายของเรา ได้ด้วยตัวของเราเอง โดยการน้อมนำพลังจากแสงอาทิตย์ พลังจากธรรมชาติมาปรับความสมดุลให้กับร่างกาย คลีนล้างความทุกข์และเพิ่มพลังแห่งความสุขมากขึ้นค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน รักทุกคน สวัสดีค่ะ